วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมมวยไทยนานาชาติ ระหว่างฝ่ายแดง ยามินพีเคแสนชัยอายุ ยี่สิบเก้า ปีจากประเทศไทย กับฝ่ายน้ำเงินโจอาชิมอูราจีจากฝรั่งเศสนะครับ ไฟต์ล่าสุดก็ชนะกันมาทั้งคู่นะครับ มาดูยกที่หนึ่งกันเลย อูราจีเตะไปเตะอีกครั้งหนึ่งยามินหมัดสวนมา เดินเข้าไป อุร ยามินเตะมา อุราจีหมัดหนึ่งสองเข้าไป ยามินเขาขยับเข้ามาจะเตะไม่เตะนะครับ ยามินเตะมาอุราจีเตะคืนเหมือนกันยามินเตะไป อุราจีเดินเข้ามาอ้าวมีปัญหาซะแล้วนะครับเตะไป กรรมการขอเวลานอกนะครับเกิดอะไรขึ้น กรรมการขอเวลานอกมาดูนะครับ มาดูให้แพทย์สนามดู แพทย์สนามดู บอกแพทย์สนามว่าชกไม่ได้นะครับยุติการชกไปเป็นอันว่ายามินพีเคแสนชัยเตะครั้งเดียวมือ หักมือล็อกไปเลยนะครับโอ้หนึ่งนาทีกับโบนัสสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับเตะ นาทีหนึ่งนะครับเตะครั้งเดียว แล้วก็มือนิ้วเช็ดนิ้วล็อกไปเลยโอ้ทีมงานขึ้นมาดีใจได้ฉลองกันเลยนะครับนาทีเดียวสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับโอ้เงินหาง่ายจังนะครับเงินหาง่าย เหงื่อยังไม่ออกเลยเตะไปครั้งเดียวนะครับ นิ้วหักแล้วก็นิ้วล็อกไปเลยนะครับก็กรรมการก็ยุติการชกไปเป็นนั้นว่ายามินพีเคแสนชัยชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งเลยนะครับ ชนิดแบบ เตะไป จังๆครั้งเดียว หมายก้านคอครั้งเดียวฉะนั้นเองนะครับก็ไปโดนมือนะครับยกมือ กั้นไว้ นิ้วไปกระทบกับ ศีรษะนะครับก็ นิ้วล็อกไปเลยนะครับดูอีกครั้งนึงเตะยังไง เตะเข้ามานะครับก็ยกมือบังไว้นะครับยกมือบังมือก็ไปกระทบเข้ากับหัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดนจังหวะนี้ครับ มือกระทบเข้ากับหัว แล้วก็นิ้วถ้าจะ หักไปเลยนะครับนิ้วหักแล้วก็นิ้วล็อกไปเลยก็ กรรมการก็ยุติการชกไปแพทย์สนามดูแล้วชกไม่ได้นะครับ เป็นอันตรายต่อนักชกก็ ยุติการชกไป ก็เป็นว่ายามินพีเคแสนชัยอายุ ยี่สิบเก้า ปีจากจังหวัดชลบุรีประเทศไทยเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่หนึ่งนะครับ ชนิดแบบเหงื่อยังไม่ออกเลย